ครับนี่ โครงการผักออร์แกนิกใกล้จะสำเร็จแล้ว เสียป๊อกวันๆงาน ไม่มีหยุด ส่วนผู้ปฏิบัติคือ ลุงจันทร์ ชื่อก็ชื่อลุงมูลมูลแปลว่าพระจันทร์ ลุงมูลนี่ก็ขยันทำทั้งวันเหมือนกัน ที่เรียกลุงมูลนี่เรียก แทนเด็กๆแต่จริงๆเขาอายุน้อยกว่าผม มูลเท่าไหร่ปีนี้62ห่างกัน10กว่าปี11ปี ห่างกับผมนะ ขยันทำทั้งวัน ผู้ดูแล ฟาร์มนกพิราบขาว นี่มะพร้าวน้ำหอมรอบสวนนี่ฝีมือ ลุงมูลทั้งนั้นเลย นะครับ
มีเปิดดูมีคลิปไหม YouTube อ่ะ
รู้อ่ะ มีสิ
ลง YouTube คนติดตาม เป็นหมื่นเลยนะเป็นแสนเลย ขออ่านเยอะ
ครับนี่ เป็นแน่ฟาร์ม ผักออร์แกนิก ตอนนี้มีอยู่10กระถาง จุดเริ่มต้น ต่อไปนี่จะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ ส่งตลาดนะครับส่งขายตามตลาด ครบวงจร เศรษฐีคนใหม่ที่เพชรบุรีเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แหละ ติดคอเลยฮะ ติดคอเลย <laughs> นู่นสวนนู่นน่ะ ลูกสาวกับลูกชาย แก้วตากับดวงใจ ควายเผือก2ตัวแก้วตาดวงใจอันนี้ตัวเล็กนี่ชื่อแก้วตา ส่วนตัวขวามือนี่ดวงใจ กำลังเล็มหญ้ากันอย่างเพลิดเพลิน ขยันขยันมาก ขนาดเสียป๊อกซื้อมะม่วงพันธุ์ดีๆมาลงไว้ที่ดิน พวกซอยเรียบเลย แก้วตาดวงใจเอาบอกขอชิมดูก่อน เอลเฟ่ นี่ก็ บอดี้การ์ดคู่ใจ จะเอามะพร้าวให้เราโยนอยู่เรื่อยตลอด อากาศร้อนจะแย่อยู่แล้ว เสียขงกินข้าวเสร็จต้องไหลหลับอยู่ข้างในแล้ว โอ้ยน้ำว้านี่ลูกมันเริ่มเลย ยังไม่แก่ นี่จะหักแล้วมูล น้ำว้าต้นจะหักแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย สองต้นมันมีลูกทั้งคู่เลย
อากาศร้อนต้นมันนิ่ม
เอ็นมาหากันเลย ต้องหาอะไรค้ำแล้วล่ะ ให้มันเต็มที่เลยให้ตัด กล้วยธรรมชาติ วันนี้ขับรถมาเที่ยวมา สูดอากาศดีๆที่ ไร่ทัดดาว นะครับ ครับเห็นฟาร์ม กรงนกพิราบไหมครับ พิราบขาว เสียป๊อกแกมีพร้อมแล้วนะครับ ใครจะรื้อบ้านใครจะทำอะไรบอกเสียป๊อก รื้อได้อย่างเดียวนะสร้างไม่ได้ ใช้แมคโครคู่ใจตัวนี้ เดี๋ยววันหลังจะมาหัดขับหน่อย วันหลังจะมาฝึกขับ มีคันเร่งด้วยเหรอ คันเร่งเหรอ มีคันเร่งด้วยเหรอ เอลเฟ่ ไม่ร้อนเหรอวะ ร้อนป่ะ ไอตัวแฉบ ไอตัวแฉบ นี่เป็นคู่แฝดกับจ็อกกี้ จมูกเบ้อเร่อเลย จมูกเบ้อเร่อเลย เอลเฟ่ พ่อป๊อกไปดูแล้วไปตามไปดิ ไปนู่นไปตามพ่อป๊อกไปเร็วนู่นไป ตามพ่อป๊อกไปเลยเร็ว ไป ไปตามพ่อป๊อกไปเร็ว สวนครัวมีพร้อม นะครับ ไล่ตั้งแต่ตำลึง ลูกสุกแดง ฉ่ำเลย ตำลึงกะเพรา ใบเตย ใบชะพลู มะเขือเทศ บักสีดา พริก มีครบวงจร ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไม่ต้องไปตลาด มะม่วงนี่เพียบ กินกินจนเบื่อแหละมะม่วง เอามาทำไมไม่เนอะ กูยังร้อนเลยมึงไม่ร้อนเหรอ กูเหนื่อยแล้วนะ
ยังไม่เหนื่อยเลยป๋า
ไปเอามา ไปเอามาไปเอามาไปไกลๆนู่น ไป ไปเอามาเว้ย ตกน้ำเอาตกน้ำ เอามาวางอีกให้เราขว้างอีก วางนี่คือความต้องการ คนขว้างเหนื่อยคนวิ่งอีกเว้ย เอาใหม่อีกเที่ยว ไปเอามา วางวาง วางถ้าจะเล่นต้องวาง ไปรอ ไปรอ เหนื่อยแล้วสิ ไปเอามา
ปล่อยมันไอ้ตรงนั้นวางตรงหน้า
เอาตรงนี้ เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแต่อยากเล่น เอามา ไปเอามาไปเอามา ครับที่เห็นนี่เป็นมะม่วง มะม่วงจริงๆครับเป็นสีม่วง ไม่รู้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ สีม่วง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแปลกตา ไม่รู้ว่าสุกจะอร่อยเปล่า ยังไม่ได้ลอง สมาชิกเห็นแล้วบอกซิว่าเป็นมะม่วงเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ที่กล้องส่องไปไม่ถึงเนี่ยเห็นเหลืองๆน่ะคือมะม่วง แก้วขมิ้น เยอะไปหมด กินกันไม่หวาดไม่ไหว นะครับแก้วขมิ้น นู่นสุดหูสุดหูสุดตาเลย แล้วก็ปิดด้วยมะพร้าวน้ำหอมอีกชั้นหนึ่ง มีโครงการจะซื้อที่ต่อไปอีกไหมเนี่ยป๊อก มีเหรอ
ซื้อไปแล้ว
ไอ้ที่ไถอ่ะละ
ไม่
แล้ว
ถัดจากนู่นไปถัดจากที่ไถไป กะว่าให้เขาปลูกแล้วเอาข้าวมาให้เรา <laughs> เราไม่เอาค่าเช่า
อ๋อไอ้ที่ตัดหญ้าเนี่ย
ไม่นี่ไง
ไอ้ที่หญ้าถูกตัดนี่ใช่ไหมซื้อเพิ่ม
ไม่อันนี้ยังไม่ได้ขาย นู่นน่ะ ป๋า ถัดจากแปลงนี้ไป
เอาแล้วแปลงนี้เจ้าของเดียวกันหรือเปล่า
คนละเจ้าของ
อ๋อ
นู่นหรอกของผมอยู่ถัดจากนี้ไปก็เป็นเสาแดงนั่นนะป๋า
อีกกี่ไร่อ่ะ
ไปถึงนู่น 4 ไร่
กี่ไร่ ฮะ
4 ไร่
4 ไร่ ถ้าได้ข้าวมาแบ่งให้เรากินก็พอละ
ใช่
ค่าเช่าไม่คิด
ไม่เอา เอามา ให้เรา ได้ข้าวเปลือกมาก็ยิ่งดี <laughs> ให้นก
เออใช่ ปีสักกิโลนึง คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มคลั่ง ไม่ได้คุ้มค่านะ อ๋อแอบไปซื้อเนี่ยที่ต่อไปอีกแล้วนะครับ ซื้อที่เว้นล็อกไอ้ที่ไอ้หญ้าสั้นๆเนี่ยเลยไปอีกล็อกนึง เสียป๊อกบอกซื้อไว้แค่8 ไร่
4 ไร่
4 ไร่
ครับ
ไม่คิดค่าเช่าให้เขาปลูกข้าวไปด้วย ปีนึงขอค่าข้าวเปลือกสักโลก็พอ ไม่คิดค่าเช่า โอ้พ่อพระยิ่งกับเยี่ยบังมัดยังไง
ไม่หรอกแก เป็น ลูกลุงแฝดลุงแฝดแกดีครับผมที่บ้าน
ซื้อให้เขาทำนาให้เขามีอาชีพ
ครับ
ถ้าได้ข้าวเปลือกก็พอประมาณก็มาให้นกกิน
ครับ เราก็ล้างเครื่องเราก็มี
เครื่องสีอ่ะเครื่องไล่ฝุ่น
เครื่องให้ เครื่องล้าง ทำความสะอาด ข้าวเปลือก
อ้าวแล้วนั่นไป
อย่างผมเนี่ยเหลือสายพานอย่างนี้
อ๋อ
ทำสายพานตาก
อันนั้นตัวเขาเปียกเขาโดนอะไรอ่ะ
ผมฉีดให้
อ๋อ
เห็นเขาร้อนๆ ซัดน้ำไม่หยุดเลย
จะเล่นน้ำในบ่อนะ
ไม่มาหาพ่อมา
เอลเฟ่
เป็นไงบ้าง
ลูกชายตัวโปรด
เช้าต้อง ผมยังไม่ลงเขาก็มานอนเฝ้าอย่างนี้
อืม
ลงมาส่งลงมาเยี่ยวส่งโม่งส่งแม่เข้าห้อง
อืม
ชงกาแฟเตรียมชงกาแฟพ่อ มันน่ารักจริงๆเลยเจ้าเนี่ย รู้มาก แต่คา
เช้า เมื่อเช้
บลูกมะพร้าวขึ้นไปด้วยนะบนบ้าน
าจะหยิบปลอกคอมาให้แล้วนะ
เอ๊ะ
อันใหม่มันสวยกว่า สีทหาร
โอ้สีหางด้วย ยืนเฉยยืนโพสสวยโพสสวย
เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวเอามาให้ ไอ้จมูกใหญ่
มันแข็งตรงเนี้ยแต่นี่เอว
แข็งแรงโอ้ยเป็นต่อจ็อกกี้เยอะ
มัน
จ็อกกี้เขาเด็กห้องแอร์ เด็กนอนแอร์
อยู่ลูกทุ่ง อยู่ลูกทุ่ง
อันนี้ลูกทุ่งแข็งแรงกว่า
โบลิ่งอ่ะ
หนึ่ง
โอ้จะจับได้แค่ไหน
สอง
อย่างเงี้ยแหละ
สูงเลย
เฮ้ยจะโดนหัวไอ้ตาย
คนโยนหมดแรงครับคนคาบไม่หมดแรง
โอ้มันไม่หมดแรงเลยนะ
วางตรงหน้า
วาง บอกเฮ้ยเอาอีกรอบเว้ยไม่เหนื่อยว่ะ
กลัวนี่เลยว่ากลัวแขนเดาะเพราะเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไง
โอ้
อย่าไปฝืน ไปตาม
ผมเบี่ยงจนแบบนั้นเลยอ่ะหัวไหล่อ่ะผมเลยไม่เอา
ฮึด
ต้องกลมๆอ่ะ
มีหลอกมีหลอก หลอกเดี๋ยวสวย เฟ่บอกเดี๋ยวสวย โอ้ยดูมันวิ่งไป ไม่มีคำว่าเหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะ
มาเร็วมาเร็วมานี่เร็วเร็วดิ ดูวิ่งไข่แกว่งจะหลุดอยู่แล้ว เหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยไข่ใบเบิ่ม เอลเฟ่
ผมเอาม่วงไปกินบ้างอ่ะ